ถึงตาคุณแบนแล้ว
ได้เมด ไม่อยากเล่นตัวใหม่ อยากเล่นตัวใหม่ ขอ เอ้ย โอเค มูลาดแบนมูลาด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่นตัวอะไรเดียทีเนี้ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ดีแลก เล่นดีแลกเลยวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ดีแลก มา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเมน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอ๊ะเฮ้ย ฟังเรา ดูว่าไม่มีใครฟาร์ม
เหลืออีก10 วินาที
สาดกันมันยันวาง
เราอัพ skill หนึ่งก่อน ได้เคลียร์ creep ง่ายๆ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
It is my duty to protect you.
skill หนึ่งเรา cooldown ไวอยู่แล้ว
First blood!
ว่าไงกาลี คูลดาวโคตรไว แต่โคตรเปลืองมานาเลย
An enemy has been defeated.
What goes up? Magic holds the truth about this world. In the name of magic!
เราจะออกช่วยมานาก่อนแล้วกัน
I will bring victory wherever I go.
ติเราจะมาแล้ว
An enemy has been defeated.
เฮ้ย กาลี
Void Storm! Chaos Reigns!
An enemy has been defeated.
ตานี้ทีมเราได้อยู่นะเนี่ย
The more I know, the more I realize how ignorant I am.
เราเคลียร์กลางก่อนแล้วกัน คีปมาพอดี
Get out of my way!
มาจ้ากดโมเลนยับเลย
Magic creates
ไม่ต้องไปออฟแล้วนะ
as much.
มีอันตีอ่ะ
In the name of magic!
เฮ้ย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 โอ้โห แย่มานาก็หมด เฮ้ย ทำไมพอเราตาย คือเพื่อนเราเข้าอย่างนั้นนะ
Starting anew.
An ally has been defeated.
หายหมดเลยทีนี้
Enemy double kill!
4 นาทีละ
Magic holds the truth about this world.
ป้อมยังไม่แตกหรอก มั้ง
An enemy has been defeated.
เคลียร์คลิป เฮ้ยกลาง เฮ้ยกลางเยอะนะนะ
Power without guidance is not true strength.
เฮ้ย 4 นาทีแล้ว เอ้ยดูกลางให้หน่อยดิ ไม่มีใครดูกลางให้เลยเว้ย ไปเองก็ได้
Shut down.
อุ้ย โอ้โหครึ่งหลอดไปละ
Executed.
แล้วทำไม
Your team has destroyed a tower.
ฟาร์มเราไปตายป้อมอย่างนั้นวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
It is my duty to protect you.
ตอนนี้ไปไหนละ
Your team has destroyed a tower.
Get out of my way!
ขอมานา
An enemy has been defeated.
ขอบัฟฟ้าแล้วกัน
Onward!
คิวหนึ่งต่อไป ใช่มานาเราได้ยังวะเนี่ยยังขาดอีก200มาแล้ว
An ally has been defeated.
นี่
An enemy has been defeated.
อ้าวได้อยู่ น่าจะสกิล2ของแบท แมน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
In the name of magic! Onward! What goes up?
สกิลเรารัวๆเลยนะใช่สร้อยมานานแล้ว เกือบโดนแครี่ยิงเลเซอร์แบบเน้นๆ
An ally has been defeated.
เกือบ ก้มกลางไม่แตกสักที โอเมน โอเมนไล่ช้าง โอเมนติดสัญลักษณ์นะ พอดีเลย
The more
Ultimate.
I realize how ignorant I am.
ตอนนี้เราอยากได้ป้อมกลางมากเลย
Magic holds the truth about this world. Get out of my way!
Your team has destroyed a tower.
โอ้ป้อมกลาง ป้อมกลางแตก เยอะเดี๋ยวนั้นนะ
An enemy has been defeated. Double kill.
Get out of my way!
อ้าวติดไหนไงวะ
Onslaught.
เลเซอร์บีม
Shut down.
ไม่โดน
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
Your team has
โอ้ย
Magic creates
destroyed a tower.
เลือดป้อม
as much as it destroys.
เลือดเราน้อยกว่าป้อมอีกตอนนี้ โอ้โห
You have been defeated. Ultimate.
ออกตัดเลือดแล้ว ตัวไหนเด้งเลือดแรงๆมาก มีแอนเนต
We're stronger together.
มีแค่นั้น แล้วก็ซานิสสกิล2ที่เด้งเลือดได้
I will bring victory wherever I go.
Your team has destroyed a tower.
จะกางโล่ ช่วยหน่อย
An enemy has been defeated.
ไปซะแล้ว
Onslaught.
The more I know, the more. Let's just end it!
ไม่โดนเชื่อร้อยทั้งร้อยไม่โดน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down. Double kill.
It is my
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Get out of my way!
Onward!
เหลือแค่ป้อมบนอะ เหลือ3ทางแล้ว
Magic creates as much as it destroys.
แหวนถึงกับขอร้องอะ
Power without guidance is not true strength. Get out of my way! I will bring victory wherever I go.
เราก็คิวไม่ได้สักตัว เลย
Ultimate!
In the name of magic! Onward! Magic holds the truth about this world.
มันติยัดป้อมเลยเนาะ
An enemy has been defeated! Ultimate!
กันติชาลีได้
Get out of my way!
Bloodbath! An enemy has
โอเคจบ
been victory!
เราคงไม่ได้ MVP อะ คิวใครไม่ได้สักตัวเลย แต่เราได้ที่เท่าไหร่
สุภาพบุรุษที่ดีต้อง
แวน MVP โอ้เราได้ที่โหลเลย ดาเมจเราไป